โจกนะครับ สลากเป๋นต้น บ่ฮู้ว่าเตรียมเส้นหรือยังเนาะ ถ้ายังบ่ได้เตรียมเส้นนะครับ ขอตัวแทนหัวหน้าห้องนะครับ เตรียมเส้นสลากโจก เอาโจกเอาชัยนะครับ
บรรยากาศงานบุญสลากภัตที่ มจร นะครับ วันนี้มีคนมาร่วมทำบุญตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่จะมาทำบุญงานสลากภัต งานสลากภัตเป็นงานที่เป็นงานประจำปีของที่นี่ วัดก็ตาม หรือสถานที่ทั่วๆ ไปนะครับ ที่ต้องการจะรวบรวมทุนก็จะใช้วิธีทำบุญแบบสลากภัต คือให้ทุกคนเนี่ยนำสลาก นำภัตนะ นำอาหารของตัวเองนะมาเพื่อที่จะทำบุญอุทิศ วันนี้คนจะมาเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับ ที่ทำอาหารมีอยู่ 3 จุดด้วยกัน จุดแรกเป็นส้มตำ จุดที่ 2 ก็จะเป็นผัดไทยนะฮะ เป็นผัดไทย และจุดที่ 3 เป็นไอศกรีม คนมาแบบต่อแถวกันเลยทีเดียว ทั้งๆ ที่ฝนตก ทั้งๆ ที่ฝนตกนะครับ แต่ก็กินอาหารได้ เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงกินข้าวเนี่ย ทั้งพระทั้งโยมเนี่ยก็จะต่อแถวอย่างนี้นะฮะ มารับอาหารมา
สำหรับสลากโจกนะครับ สลากเป๋นต้น บ่ฮู้ว่าเตรียมเส้นหรือยังเนาะ ถ้ายังบ่ได้เตรียมเส้นนะครับ ขอตัวแทนหัวหน้าห้องนะครับ เตรียมเส้นสลากโจก เอาโจกเอาชัยนะครับ คนใหญ่คนหลวง ใผยังบ่ได้เตรียมเส้นนะครับ มาเตรียมเส้นก่อนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังนับเส้นอยู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการแจกเส้นสลาก เริ่มเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เอาผัดไทยขึ้นไปหื้อพระเดชพระคุณหลวงป้อเลยเนอะ นี่โรงทาน จากขนมจีนน้ำยาป่าของป้าดงนะครับ ร้านป้าดงเนาะ ขนมจีนน้ำยาป่า ผัดไทยวัดสุดยอด อันนี้ทางรองบัวนะ เอาผัดไทยนะครับ เอาขึ้นมาบนเลยเนอะ อันนี้จ้างทอด เดี๋ยวรอกำเนาะ ฝนมันตกอยู่ ไปเดินโรงทานมาได้เสื้อ ถ้าใครมีจ้องก็ไปเดินได้นะครับ ไปเดินดูได้เลย จะไปกินใต้อาคารก็ได้เนอะ ใต้ตึกคุณแม่เอามานะครับ มีเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารอยู่นะครับ หรือว่าไปกินในเต็นท์ก็ได้นะครับ ตามสะดวกตามสบาย
ได้มาช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์ เป็นพิธีกร เป็นหยัง การที่ผ่านมานี่ เป็นโครงการที่เฮาได้มีสิทธิ์ได้เป็นผู้ดำเนินการ คณะครูบาอาจารย์ก็ ท่านก็จะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการคอยควบคุมกำกับดูแลในความสำคัญนี้ ได้รับความเมตตา ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาวัชรมุนีนะครับ ด็อกเตอร์ ตัวแทนของที่ของเชียงราย ได้มาให้กำลังใจ โดยเฉพาะเรื่องความใจนั้นของคณะ แล้วก็ได้มาเอาสิ่งน้ำใจมาให้คณะของพ่อทุกๆคณะทุกๆปีที่ผ่านมา ก็จะมาให้สิ่งน้ำใจนะครับ แก่ก็อย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ในการจัดงานทุกวันนี้ก็ได้ความร่วมมือหลายฝ่ายหลายท่านนะครับ ในการจัดการในวันนี้เป็นวันที่อาจารย์ประวิตร เตชะโตเนาะ อันนี้เป็นผู้ร่วมปีมาร่วมกันมานะครับ ในการในช่วงของบรรยากาศในปีที่ผ่านมา เขาก็มีการจัดในรูปแบบการโรงทาน การของก็จะมีข้อความที่แตกต่างกันไป แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมีวัตถุประสงค์อันเดียวกัน คือเฮาฮักษากิจการหน้าที่ทั้งที่ได้สงฆ์เชียงรายได้จัดขึ้นมา และก็แถมปฏิเดือนก็คือช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนเด้อ ขออนุญาตแจ้งไว้เบื้องต้นคร่าวๆ จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารคร่าวๆ พร้อมๆ กันว่า ในปีหน้านี้ ในส่วนของวันที่ 30 นะ 30
การรับประทานก็ยังอร่อยนะครับ ทั้งพระทั้งโยมก็เอาเลือกตามสะดวกใครสะดวกตรงไหนก็ทานตรงนั้นนะครับ และแล้วฝนที่ตกอย่างคลุ้มคลั่งเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เบาบางลงแล้วนะครับ ยังเป็นปรอยๆ บรรยากาศของเชียงรายกลับคืนสู่ความชุ่มเย็นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากฝนตกฟ้าหลังฝน รถลื่นเสมอ <laughs> ฟ้าหลังฝนถนนลื่นเสมอครับ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอครับ ตอนนี้ หลังจากที่ฟ้ามันลงแล้วนะครับ ฟ้าหลังฝนแล้วนะครับ ก็จะสดใสนะครับ คุณเยาวลักษณ์
แบบพอ
นะฮะ คุณเยาวลักษณ์นี่ก็เป็นดาราประจำมจรนะฮะก็จะทำ มีงานทุกครั้งก็จะมีส้มตำบริการทุกครั้งนะครับ และนี่ลูกค้า งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาวันนี้ ได้สัมผัส ส้มตำแบบอีสาน ส้มตำแบบ เยาวลักษณ์เนี่ย เน้นปลาร้าเป็นหลัก แล้วมะละกอเนี่ยสับเองนะฮะไม่ขูดมะละกอไม่ขูดนะครับ สับเองเลยนะฮะ และเนี่ย คนมากินมีแต่คนงามๆนะมีแต่คนงามๆนะเนี่ยนี่เป็นนิสิตมจรนะครับ
ก็มีแต่คนสวยๆ
นะอุ้ยดูทำหน้าสิโอ้ยนี่มารับบุญนะ
เดี๋ยวไม่งามไงต้องแบบว่า
เกรงหน่อยเกรงหน่อยเน้นปากหน่อย เน้นปากเน้นคอหน่อยนะครับ เนี่ยมีความสุขมากเลยนะครับ เป็นร้านอาหารที่คนมาเยอะที่สุดดูสิครับ ตรงนี้เป็นส้มตำแต่มุมโน้นเป็นผัดไทย นี่คนบริการเนี่ย พนักงานบริการ นะครับ
ได้หมดได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่น นี่ นะฮะ โฆษณาสรรพคุณนิดหนึ่งนะครับส้มตำนี่เขาคัดพิเศษเลยก็ไม่ได้ว่าใครก็มาตำให้กินได้นะมันต้องมีฝีมืออย่างระดับคุณเยาวลักษณ์ แล้วก็มีลูกมือ นะครับ มาทั้งครอบครัวเลยนะฮะเนี่ย แล้วขยับไปทางโน้นเนี่ยเป็นผัดไทยผัดไทยจากเจ็ดยอดใช่ไหมอาจารย์ ผัดไทยจากวัดเจ็ดยอด นะครับ คือท่าน ถ้าพูดในเชียงรายเนี่ย ผัดไทยนี่ต้องเจ็ดยอด ถ้าผัดไทยต้องเจ็ดยอด แต่ถ้าเป็น น้ำเงี้ยวอาจารย์น้ำเงี้ยวที่ไหน
น้ำเงี้ยววัดเชียงยืนครับ
น้ำเงี้ยวต้องวัดเชียงยืนนะครับ
ไทยเขินแท้
นะฮะ แล้วถ้าเป็นอะไรเป็น
เป็นข้าวซอย
ข้าวซอยนี่ที่ไหน
ข้าวซอยวัดประกอบไทยใหญ่แล้ว
นะครับ
วัดประกอบ
เนี่ยอาจารย์ผู้เข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมอาหารของเชียงรายมากที่สุดนะครับ เนี่ยฮะ ส้มตำ ตรงนั้นเป็น ผัดไทย สุดไปทางโน้นไอศครีมครับไอศครีม ลูกค้าก็จะมารอเรื่อยๆครับก็จะมารับเรื่อยๆนะฮะสุดยอดเลยหลวงพ่อ นี่ฮะ ข้างหลังเนี่ยลูกค้า มารับอาหาร ของหวานเจ้าเอานี้ได้อีกแล้วเหรอ
แหม
ไม่เผื่อคนอื่นบ้างเลยเหรอ
เอาแยะแยะ รู้สึกว่าห้องนี้นะมีแต่ห้องบูลลี่
เอาเบื่อเลย นี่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 ดูแม่ค้างามไม่ค้าง
โอ้ย
ไม่
คนไหนคนนี้งาม
เอาดาว บูลลี่ก็อีกละ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
วุ้นเต้า
วุ้นเส้น วุ้นอะไร
วุ้นเย็น
วุ้นเย็นวุ้นมะพร้าวโอ้ยวุ้นแบบขนม วุ้นนะฮะ เนี่ยแม่ค้างาม อันนี้แม่ค้าไอศครีมนะครับ ทำไอศครีมมาตั้งแต่เช้าเลยฮะอากาศยาหนาวที่นี่ ไอศครีม ขายไอศครีม ขายหมดยังครับขายหมดยังครับ
ยังเลยค่ะ
ที่นี่ยังลูกค้ารออยู่ครับไอติมร้อนๆจ้าดูนะฮะโทษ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 นี่ฮะด้านนี้ด้านหลังฮะ นี่นี่นี่
เดี๋ยวก่อนครับ
เอาไปเผื่อทางโน้นด้วยไปเผื่อด้วย
เพื่อนด้วย
ดูฮะ มือไม่พอที่จะจับของแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนั้นมาลุ้นเดี๋ยวว่าได้ไหม ได้ยังเข้ามาได้ยังเข้ามาได้อยู่ วุ้นกะทิอ๋อเขาเรียกวุ้นกะทิ เนี่ยเพิ่งได้รู้จักชื่อมัน เรียกวุ้นกะทิแต่ก่อน เราเรียกวุ้นเส้น นี่ เดี๋ยวไปดูไอศครีมดูแม่ค้าไอศครีมก่อน ดูแม่ค้าไอศครีม โอ้ย อาจารย์ไอศครีม ไอศครีม
โบ๊คกูขอถ้วยอันไปก่อน
อาจารย์โฆษณาไอศครีมหน่อยเอามายังไงในโรงทานนี้ยังไง
ไอศครีมชุดนี้เนี่ยเป็นไอศครีมที่น้องๆนักศึกษาร่วมกันคิดร่วมกันทำครับ รู้สึกว่าจะประมาณ 20 หรือ 30 กิโลนี่แหละครับ นะสมทบทุนกันนะครับ งานนี้เนี่ยตั้งใจทำนะครับ เป็นพุทธบูชาในงานสลาก งานตาลสลากครับผมขอบคุณครับ มีทั้งนิสิตคฤหัสถ์แล้วก็บรรพชิตครับ
อ่า
นะครับอาจจะรับรางวัลเด้อเป็นเจ้าจะรางวัลลูกหลานครับไปรับรางวัลจากหลวงพ่อ
สวัสดีครับโอ้ย
จากหลวงพ่อ
เศรษฐีใจบุญเศรษฐี
เนี่ย
อาจารย์แอบไปกินกาแฟไม่เอิ้นใคร
ใจบุญมาแล้ว
ตลาดวัฒนทะเลนะครับเตอร์
เลย ใช่ไหม
ตัวในการที่ได้ตรงจังหวัดเชียงรายหลวงพ่อนะครับ
วันนี้ยกชุดใหญ่มาเลยใช่ไหมครับ
วัดพระธาตุของเรา
ส้มตำค่ะ
ส้มตำ
จังหวัดเชียงรายนะครับ
เฮ้ย
ส้มตำค่ะส้มตำแล้วแต่ภาษา
เฮ้ยถั่ว เฮ้ยนี่อะไรอะสวยงามมาก
หลวงพ่ออันนี้แบบเป็นน้ำใจนะน้ำใจจากหลวงพ่อ
นะคะนี่ถั่วฝักยาว อันนี้คุณยายเย็บให้
อ้าวตะลึงตะลึง
โอ้ย
เจ้าที่เจ้าที่เหย
อาจารย์ฝนมา
ขอ พระเจ้าขึ้นขอแล้วเด้อ
ฝนอย่ามาสาธุ
ผู้ข้าเจ้าเนโอเนขึ้นขอแล้วเด้อพบปักรักษากัน
อาจารย์ฝนจะมา
จะได้บุญกุศลต่อเจ้าที่เฮ้ยกูหูแล้วนะ ย่างคนเจ้าที่เด้อนักจนาติได้ขึ้นขอแล้วนะเจ้าที่เด้อโอเล่นหลาย เสียทักษะหน่อยเอาต่อไปจันเป้าจะรับใจอย่าง
อาจารย์ มีมงคลสูตรตรงไหนที่ฝนจะหยุดบ้าง
ว่า บ้านป่าบงนะครับ เพลงเด้อจังหวัดฉะเทรา
อาจารย์ต้องบอกอาจารย์
บ้านป่าบงตำบลผางามอำเภอเวียงชัยทีมลูกสาวเจ้าป่อผาหมื่น
มงคลละสูตรไม่ใช่สวดฝนหรอก
ไปใกล้ๆหน่อยไป
นี่งานสลาก
ทำไมเรามีอะไรจะมาคุยกับแม่ค้าส้มตำ
งานถวาย
มีการแสดงสาวเจียงไฮ้
สังฆทานใหญ่นะ มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
มนรักเวียงชัย
อาจารย์รู้ไหม
สลากเนี่ยจะ
อีสานลำ
เรา
จู่ๆ
เพลิน
ปฏิเสธ
จะไม่จัด
ตามเพลง
ไปแล้วนะ
ไม่ได้ต้องครบ
ลวก
แต่
องค์สงฆ์สงฆ์ต้องอปโลกต้องสมมุติต้องแบ่งสลาก
แน่ขนาดยังมีมนต์รัก เจ้าป่อครับ
ลูกสาวเจ้าป่อผาหมื่น
ตามพระวินัย
เด้อเจ้าป่อทั้งหลายที่ปกปักรักษาคนมาถาม
ว่าแล้วเราก็รอกินผัดไทยวัดเจ็ดยอดเลยล่ะ
หลวงพ่อขึ้นแล้วนะเจ้าพ่อถวายเนี่ย
วันนั้นคุณป้ามีเหลือไว้กล่องเลยได้กินนอกนั้น
นะครับปกปักรักษาเด้อขอให้รักษาการจัดการ
ไม่เหลือเลย
บาร
จัดงาน
แล้วนะ
คนหลอกไปได้ดี
มีท่านพระครูกิติพัฒนานุยุทธเจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระรามหลวง
อันหลวงพ่อจะว่าจังหวัดอย่างนั้นส่วนทะลึ่งทะลึ่งเทวดา
เจ้า
นี่ยกมาเลย
ทำร้ายต่อเราหลวงพ่อนี่นะ
อาจารย์
ต่อไปกับก็เพลงก็ไปไกลสาว
พระครู งานไหนงานนั้น
ต่อไปเด้อ
ใช่
ใจถึงพึ่งได้ กี่ร้อยกล่องบอกเมื่องานอธิการบดีมานะท่านเป็นเจ้าภาพ300กล่อง
ส้มตำเนี่ย
ผัดไทยเนี่ย
ผัดไทย
วัดเจ็ดยอดเนี่ยไม่มีใครสู้หรอก
อร่อยอร่อยด้วย
อร่อยแต่ถ้าเป็นน้ำเงี้ยวเนี่ยวัดจึงยืน
อ๋อ
วัดเจ็ดยอดเนี่ยเขาดังเรื่องผัดไทย
เดี๋ยว วัดเจ็ดยอดดังเรื่องผัดไทยแต่ทานน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวเรื่องวัดจึงยืนสันของหลวง
อ๋อแล้วถ้าส้มตำอ่ะ
ส้มตำนี่มันไม่ใช่อาหารเหนือ
<laughs>
แต่ถ้าเป็นบอกไฟแล้วสันโค้งน้อย
อ๋อ
นี่
พูดเนี่ยน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
วัดเจ็ดยอดนี่ ครั้งแรกบ้านเจ็ดยอดไปหลวงปู่แล้ว พระราชปัญญาโมลีเนี่ยหลวงปู่ พ่อจะเป็น
กิโลละ300ค่ะ
เนี่ย สุดยอดละ
เดี๋ยวผมต้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวยังไม่ทันไหม
เอากระทะไปก่อนเนาะ เดี๋ยวกลัวเขามาตาม ไปหากินน้ำก่อน
บ้านนี้ บ้านของวัดต้องเสร็จนะเอานี่ไปใช้
ไปก่อนไปก่อน
อาจารย์ทำไมเป็นผัดไทยไม่เป็นผัดพม่าผัดลาว
นี่เกิดขึ้นเมื่อปี 2478 สมัยจอมพล ป.วิบูลย์สงคราม นะผัดไทยที่ถูกต้องคือต้องมียอยักษ์นะไม่ใช่มีสระไอไม้มลายทอทหารนะ
ไม่ใช่
2478 เนี่ยจอมพล ป.วิบูลย์สงครามมันมีอาหารที่เกิดขึ้น แต่ทำยังไงให้คนที่กินประเภทนี้มันเส้นเนี่ยมันจะอิทธิพลของจีน
เรียกผัดไทย
ใช่เป็นอาหารที่เกิดขึ้น 2478
โอ้
ยุคของจอมพล ป.วิบูลย์สงครามยุคไทยนิยม